ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ແມ່ນຍາມເຊົ້າໆເນາະ ປະມານ 6 ໂມງເຄິ່ງ ກໍບໍ່ເຊົ້າປານໃດແຫຼະ ແຕ່ວ່າອາກາດມັນແບບຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນຫັ້ນນະ ເພາະວ່າລະດູຍາມນີ້ມັນຕ້ອງເປັນເນາະ. ຢູ່ທີ່ແຄມຂອງເດີ ນະຄອນພະນົມເນາະ. ອັນນີ້ສຸດຊາຍແດນເນາະ ນະຄອນພະນົມ ສຸດຊາຍແດນສະຫຍາມເນາະ. ດ້ານໜ້າ ດ້ານຝັ່ງໂນ້ນ ຝັ່ງພຸ້ນລະແມ່ນຝັ່ງ ສປປ ລາວ ເຫັນບໍ່? ຝັ່ງ ສປປ ລາວ ເຫັນບໍ່? ເກາະດອນນີ້ກໍອາດຈະແມ່ນເກາະດອນຂອງທາງ ສປປ ລາວເນາະ. ເບິ່ງໄປ ເບິ່ງໄປ ຕາເວັນກຳລັງຂຶ້ນເນາະ ຕາເວັນກຳລັງຂຶ້ນຂອບຟ້າ ເຫັນບໍ່? ກຳລັງຂຶ້ນແດງໆນີ້ນະ. ຊິພາຍ່າງເລາະໄປຕາມແຄມຂອງນີ້ແຫຼະ. ນີ້ ລົງໄປ ລົງໄປນີ້ລະແຄມຂອງເນາະ. ແຄມຂອງ.
โยมบรรณาจากจังหวัดบุรีรัมย์ ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญ โยมบรรณาจากบุรีรัมย์ ร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญ จำนวนเงิน จำนวนปัจจัย 100 บาท โยมมาจากบุรีรัมย์ คณะทัวร์ของโยมแม่แมว คณะสายบุญ โยมบรรณาก็ได้มาร่วมบุญ 100 บาท ก็รับฝ้ายผูกข้อต่อแขน ให้พระอาจารย์ผูกข้อต่อแขนให้ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้าน
ອັນນີ້ຈະມີເພິ່ນເອົາ ອັນນີ້ຈະແມ່ນຖະໜົນກິນລົມຊົມວິວທາດພະນົມເດີ ເມກົງ Walking Street. ກິນລົມຊົມວິວທາດພະນົມ.
ອັນນີ້ແມ່ນເພິ່ນສະໄໝໄຫຼເຮືອໄຟພຸ້ນນີ້ນະ ສູງ. ເຊົ້າໆ ເພິ່ນກໍມີການຂາຍໂຈກເນາະ ຂາຍໂຈກ ຂາຍເຂົ້າປຽກ ເຂົ້າເນາະ. ເພິ່ນຂາຍຖ້ວຍເທົ່າໃດເນາະ?
30 บาท
30 บาท โอ้ ถูกมาก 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 ໂຈກ ໂຈກ 30 ບາດເນາະ ສ່ຳນີ້ແຫຼະ 30 ບາດ ຖ້ວຍສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ເບິ່ງຕໍ່ໄປ ຕໍ່ໄປ. ອັນນີ້ໝູ່ຄະນະທົວເພິ່ນມາ ມາທົວແລ້ວເພິ່ນກໍຊິອອກແຕ່ເຊົ້າ ຊິອອກແຕ່ເຊົ້າຕໍ່ໄປ. ໝູ່ຄະນະທົວກໍມີຫຼາຍທົວ ມີສອງທົວເນາະ ສອງທົວ. ອັນນີ້ວັດຫົວວຽງເດີ ວັດຫົວວຽງນີ້. ວັດຫົວວຽງກໍໃກ້ໆກັບອັນນັ້ນ ພະທາດພະນົມຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
อันนี้เป็นทำบุญปล่อยปลาเนาะ เห็นบ่ ทำบุญปล่อยปลาเด้อ มีเอียน มีเต่า มีปลา มีปลานานาชนิด ผู้ใดอยากได้
คณะญาติธรรมจากจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ ตอนนี้ก็รอขึ้นรถเพื่อจะเดินทางกลับ ก็ได้มาร่วมกิจกรรมกองบุญสอยดาว จกไหล้วงไหการกุศล ตอนนี้บัตรละ 20 บาท ได้ของติดไม้ติดมือกลับไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเช็ดชู่ แล้วก็เป็นฝอยขัดหม้อ เป็นไม้จิ้มฟัน เป็นไฟแช็ก เป็นรองเท้า เป็นหวี เป็นพวงกุญแจนะโยมนะ มีรางวัลทุกใบทุกเบอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า หม้อกระทะ หม้อหุงข้าว กาน้ำร้อน เตาปิ้งย่าง เตารีด แล้วก็มีกระเป๋าเดินทาง แล้วก็พัดลม 10 กว่าเครื่อง นะโยมนะ อยากจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพ
มือพนมมันนี่
กองบุญสมทบทุนสร้างบูรณปฏิสังขรณ์ต่างๆ ภายในตัววัด
สงครามต่างๆ
ไม่ว่าจะบริจาค เปิดรับบริจาคกองบุญทั่วไป หรือว่าการบริจาคพระประจำวันเกิด ขอพรพระประจำวันเกิด แล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ผ้าไตรนะโยมนะ เชิญได้ที่กองอำนวยการ เสียงประกาศประชาสัมพันธ์อยู่ในตอนนี้ ในส่วนของทางด้านมุมขวามือก็จะเป็นกองฉลากกองบุญล้วงไหพาโชคเสี่ยงดวงสอยดาว บัตรละ 20 บาท ในส่วนด้านกลางของกองอำนวยการ ก็จะเปิดรับบริจาคทั่วไป รับฝ้ายผูกข้อต่อแขน รับวัตถุมงคลนะโยมนะ ในส่วนของมุมด้านซ้ายมือ ในส่วนของมุมด้านซ้ายมือของกองอำนวยการจะเป็นป้ายสีเหลือง บอกว่าบูชาผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนนะโยมนะ ปัจจัยหยอดลงตู้ได้เลย ในกองอำนวยการนี้ปัจจัยหยอดลงตู้ แล้วก็เข้าไปกราบไหว้นมัสการองค์พระใหญ่ทางด้านใน อยากจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค เสี่ยงเซียมซี เสี่ยงโชค ไม่ว่าจะเป็นธูปเลขนะโยมนะ เป็นธูปเลขก็บูชาได้ที่ตรงมุมด้านซ้ายมือ ธูปเลขไปวางอยู่ในตะกร้าสีขาวข้างตู้บริจาคนะโยมนะ ปัจจัยก็ลงตู้ได้เลย
อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆ กับพระธาตุพนมหั่นแหละ ตอนนี้เวลา 6 โมงเคิ่ง ตอนเช้าๆ เนาะ วันที่ 18 นี่แหละ 8 19 นี่แหละเด้อ เขาเจ้าลงมื้อลงวันนี่ เพราะงานนั่นน่ะ งานมหกรรมยิ่งใหญ่ของพระธาตุพนมนี่ เพิ่นเฮ็ดตั้งแต่วันที่ 15 เนาะ หาวันที่ 25 พุ้นแหละ 10 มื้อ ก็เรียกว่าเหมือนชาวพุทธศาสนิกชนก็ได้หลั่งไหลกันมา มาเพื่อนมัสการกราบไหว้บูชาพระธาตุพนมเฮานี่แหละ อันนี้ประเภท โอ้ นี่นะจุดผ่อนปรนเด้อ จุดผ่อนปรนการค้าอำเภอนครพนมกับฝั่งลาวนี่นะ จุดผ่อนปรนนี่นะ จะเดินทางมากะ เดินทางข้ามมา แต่ว่าเพิ่นข้ามมาให้เฮ็ดค้าขายหั่น เช้ามา เช้ามาเย็นกลับเนาะ เพิ่นบ่ให้ค้างคืน อันนี้ตลาด อันนี้ตลาด อันนี้เห็นบ่ จุดผ่อนปรนนี่ นี่ ขึ้นมาทางนี้ก็ได้ ว่า ด่านอยู่นี่ โอ้ มีด่านนั่น มีด่านรถผู้ใดนี่นะ ด่านรถขนส่งผู้ใดนี่นะ มีท่าบักผู้ใดนี่นะ อันนี้มีท่าบักลงไป สามารถเอาท่าบักเอาเฮือ อาจจะเป็นเฮือเล็กเนาะ ข้ามไปได้ เป็นท่าบักเนาะ อันนี้เป็นด่านผ่อนปรนเนาะ ด่านผ่อนปรนระหว่างอันนครพนมกับท่าแขก กับเมืองท่าแขก หมายความว่าเพิ่นให้มาได้ ข้ามมาได้ แปลว่าเช้ามาเย็นกลับ เห็นบ่ เด้ ตลาดเพิ่น ตลาดเพิ่นก็มีเขียนนั่น เมืองไชยบุรี เห็นบ่หั่น มีธุงลาวธุงไทย ธุงลาวธุงไทย นี่เบิ่งนี่ นี่ ອັນນີ້ເພິ່ນຂຽນພາສາລາວເລີຍນະ ໄລຍະທາງຂອບເຂດການເດີນທາງຂອງປະຊາຊົນລາວ ທິດເໜືອໄປຮອດໂລຕັສທາດພະນົມ, ທິດໃຕ້ໄປຮອດສະພານອັນນ້ຳກ່ຳ, ທິດຕາເວັນຕົກໄປຮອດໂຮງໝໍທາດພະນົມ. ອັນນີ້ເພິ່ນຂອບເຂດແມ່ນຊາວລາວທີ່ວ່າມາຂ້າມດ່ານຜ່ອນປົນນີ້ ລະແມ່ນເພິ່ນໃຫ້ຂອບເຂດໄວ້ແບບນີ້ເນາະ. ຂອບເຂດໄວ້ແບບນີ້ ບໍ່ໃຫ້ໄປເກີນນີ້ ໃຫ້ໄປເກີນນີ້ຖືວ່າອັນບໍ່ໄດ້ເນາະ. ເອົາ ອັນນີ້ໃຫ້ເບິ່ງ ໃຫ້ເຂົ້າໃຈນຳກັນ ຊາວລາວທີ່ຈະເດີນທາງມາຫັ້ນ ຕາມນີ້ເນາະ ໃຫ້ເບິ່ງຕາມນີ້. ຕໍ່ໄປເນາະ.